สวัสดีทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่ทุกคนด้วยนะครับ
พูดเหมือนเดิมเป๊ะ
ฮะ
มึงพูดเหมือนเดิมเลย
มันเนี่ยไปแล้วมึงจะให้กูเปิดไงวะไอ้เหี้ย
บางทีกูเปิดคลิปมาแม่งกูแยกคลิปไม่ออกว่าว่าไหนคลิปไหนที่ถ้ากูไม่อ่านชื่อเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ stop ฮัลโหลสวัสดีวันนี้กูว่าจะมาพูดถึงเรื่องวันพีซเลย เอาเข้าเรื่องไว้ก่อนเลยเรื่องวันพีซคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยไม่ใช่ช่วงหรอกไอ้เหี้ยเรื่องเนี้ยมันอยู่ภายในใจกูมานานแล้วคือแบบกูอัดอั้นแล้วกูอยากระบายหาคือแบบที่เขาชอบโพสต์ว่าไอ้เหี้ยแม่งอยากให้ตัวละครตัวนี้กลับมาอยากให้ตัวละครตัวนี้ไอ้เหี้ยที่ตายไปแล้วกลับมาอะไรเงี้ยแต่แบบบางตัวละครก็ไม่เป็นไรแต่บางตัวละครที่แบบว่าอาจารย์บางท่านเขาแบบไอ้เหี้ยอุตส่าห์วางบทมาเพื่อแบบไอ้เหี้ยให้ตายตายแล้วก็แบบให้มันสมศักดิ์ศรีแล้วก็แบบมันตายแล้วก็จะเหมือนกับโดมิโนที่แบบจะล้มต่อๆไปแบบว่าเหตุการณ์มันจะต่อจากนั้นไปได้แบบลื่นไหลแต่คือแบบมีก็มีบางพวกที่แบบไอ้เหี้ยดูแล้วในเรื่องแบบมันไม่เข้าใจไม่วิเคราะห์ตามแล้วก็แบบอยากว่าไอ้เหี้ยตัวนี้ต้องกลับมาตัวนี้อยากให้กลับมาอะไรเงี้ยไอ้สัตว์แบบคิดดูดีๆกูก็เข้าใจนะว่าไอ้เหี้ยมันเป็นตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนแล้วคือแบบไอ้เหี้ยแม่งเขาคิดถึงแล้วก็อยากให้กลับมาอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเออนั่นก็คือความคิดเห็นของเขาเออไม่เป็นไรกูก็ปล่อยปล่อยผ่านไปกูก็แค่มาระบายมาพูดอะไรในช่องของกูในความคิดประมาณว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนอะเลื่อน Facebook ภายในกลุ่มอนิเมะมึงรู้ไหมกูเจออะไรกูเจอรูปที่แบบไอ้เหี้ยโพสต์ว่าอยากให้ตัวละครตัวนี้กลับมากดไลค์อยากให้ตัวละครตัวนี้กลับมากดหัวใจอะไรอย่างงี้แบบไอ้เหี้ยในแนวนี้บ่อยมากอะแล้วแบบกูจะคิดว่าเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยตัวละครเขาตายไปแล้วตายอย่างตำนานเลยไอ้เหี้ยแบบบทตายออกมาสมศักดิ์ศรีแล้วก็แบบ
มีคนจดจำ
ไอ้เหี้ยเขาตายแม่งยังมีคนจดจำด้วยนะมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงจะให้เขากลับมาทำเหี้ยอะไรแบบที่น่าพูดสุดๆก็คือเอสในวันพีซอะในหัวข้อหลักที่จะพูดไอ้ฮะพวกมึงเข้าใจไหมการตายของเอสอะมันเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุดแล้วถ้ามันไม่ตายอะเรื่องวันพีซนี่คือแบบจบยังไงกูยังนึกไม่ออกเลยคือกูบอกเลยเหี้ยคือแบบในความคิดกูความคิดคนอื่นกูไม่รู้แต่เท่าที่กูวิเคราะห์ออกมาหรือว่าไม่ใช่ในความคิดกูหรอกกูรู้โอดามันวางเนื้อเรื่องมาอย่างนี้แน่นอนเอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ถูกวางบทมาให้ตายตั้งแต่แรกที่โอดามันคิดออกมาเลยมันถูกวางออกมาให้ตายเลยเว้ยมันเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาเพื่อตายโดยเฉพาะอาจารย์โอดามันวางเนื้อเรื่องมาแล้วว่าไอ้เหี้ยเอสเนี่ยมันต้องตายถ้าไม่ตายก็ไม่ได้ตอนแรกกูยังไม่ค่อยแน่ใจนะกูแบบเพิ่งจะมาแน่ใจแบบตอนหลังๆว่าเอสเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อตายโดยเฉพาะตั้งแต่ตอนมันยังไม่โดนประหารนะตั้งแต่ตอนสงครามมารีฟอร์ดอะตอนที่กูดูกูก็เอาใจช่วยแบบไอ้เหี้ยต้องช่วยเอสได้อะไรประมาณเนี้ยกูไม่คิดว่าเอสจะตายแต่ว่าพอหลังจากตอนที่จะประหารนะพอบอกว่ามันเป็นลูกชายของโรเจอร์ปุ๊บในในใจกูอะกูคิดอะไรวะไอ้ห่านี่แม่งต้องตายแน่ๆกูคิดอย่างนี้จริงๆนะเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยคือแบบตอนนั้นกูยังคิดจะแบบว่าบ่นไม่คิดจะอะไรขนาดนั้นไงมันเป็นแค่ความรู้สึกเฉยๆแล้วแบบยิ่งดูมายิ่งตอนนี้ไอ้เหี้ยแบบความรู้สึกมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าไอ้เหี้ยเอสเนี่ยมันถูกโอดาเขียนมาเพื่อให้แบบว่าเพื่อตายอ่ะเพื่อตายโดยเฉพาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งมันเป็นลูกของราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ไอ้เหี้ยแล้วเขาจะถามว่าไอ้ห่าแล้วทำไมลูกของโรเจอร์แล้วทำไมจะต้องตายวะมึงบ้าเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลูกของโรเจอร์แล้วถ้ามันไม่ตายอ่ะคนที่มีคุณสมบัติเป็นราชาโจรสลัดที่สุดอ่ะเป็นใครอ่ะลูฟี่ป่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่ลูฟี่แน่นอนทั้งพรสวรรค์ทั้งอะไรไอ้เหี้ยเอสแม่งเหนือกว่าเห็นเห็นอ่ะ
ใช่แล้วก็ เออเป็นลูกราชาโจรสลัดด้วย
เออเป็นลูกราชาโจรสลัดด้วย
เข้าทางทุกอย่าง
เออเข้าทางทุกอย่างไงแล้วฝีมือเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะไอ้เหี้ยก็ฉายแววออกมาแล้วว่ามันแกร่งกว่าลูฟี่ทั้งพรสวรรค์ในการต่อสู้มันมีมากกว่าลูฟี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยถึงตอนนั้นมันก็ยังบอกว่าไอ้เหี้ยมันยังไม่อยากเป็นราชาโจรสลัดมันจะทำให้หนวดขาวเป็นราชาโจรสลัดอะไรเงี้ยแต่หนวดขาวอ่ะพยายามจะปั้นเอสให้เป็นราชาโจรสลัด
เด็กปั้นในสังกัด
เออเด็กปั้นในสังกัดแล้วคือในแบบมีคนก็จะเถียงว่าไอ้เหี้ยในอนาคตถ้าเอสไม่ตายก็เอสจะอาจจะเสียสละให้แบบให้ลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดแทนงี้ก็ได้แต่ว่ามึงลองคิดดูดิมันสมศักดิ์ศรีไหมมันสมศักดิ์ศรีของลูฟี่ไหมที่แบบว่าแม่งมีคนที่เก่งกว่าตัวเองแล้วคือแบบไอ้เหี้ยมีคุณสมบัติเพียบพร้อมพอๆกันหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าให้ลูฟี่เป็นแต่ว่าคนที่มีคุณสมบัติที่อาจจะมากกว่าแต่ไม่อยากเป็นอะไรเงี้ยมันสมศักดิ์ศรีไหมมันยังไม่เป็นที่สุดไงลูฟี่มันก็ยังจะไม่เป็นที่สุดไง
มันยังคาใจ
เออมันยังคาใจอยู่แล้วอีกข้อหนึ่งไอ้เหี้ยข้อเนี้ยมันเป็นข้อที่แบบว่าใหญ่หลวงมากๆมันเป็นข้อที่แบบเห็นเห็นกันอยู่เลยอ่ะถ้าคือแบบมึงตั้งใจดูแล้ววิเคราะห์จริงๆอ่ะใครก็สามารถเห็นได้แล้วมันเป็นข้อที่ใหญ่หลวงที่สุดเพราะว่าข้อแรกอันแรกที่กูว่ามาอันแรกที่กูว่ามาถ้าแบบไม่คิดลึกจริงๆแล้วคือแบบไอ้เหี้ยไม่มานั่งวิเคราะห์แบบเหมือนกูเหมือนกูเป็นคนคิดมากไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะเขาเขา
มึงมึงเปล่าเปล่ามึงไม่ได้คิดมากมึงมันว่างไงไม่มีอะไรทำอ่ะ
<laughs> แล้วเขาก็แบบไอ้เหี้ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยมองเห็นกันไอ้เหี้ยถ้าก็แบบไอ้เหี้ยไม่คิดมากไม่ว่างเหมือนถ้าไม่ใช่คนว่างเหมือนกูจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มองลึกขนาดนั้นแต่ข้อที่สองอ่ะมันใหญ่หลวงมากใครก็สามารถมองออกเพราะว่ามึงลองดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสงครามมารีฟอร์ดดูลูฟี่อ่ะมันยังไม่มีตัวร้ายที่แบบร้ายมากๆเป็น last boss ที่แบบว่าไอ้เหี้ยกูต้องฆ่ามึงให้ตายให้ได้ถ้ากูแบบกูไม่ฆ่ามึงแบบกูอยู่ไม่สุขอย่างเงี้ย
ยังไม่มีปมแค้นไง
เออมันยังไม่มีปมแค้นกับใครเลยเว้ยคือแบบมันยังไม่มีตัวร้ายที่แบบไอ้เหี้ยชาตินี้กูอยู่ร่วมโลกกับมึงไม่ได้อะไรเงี้ยกูต้องแก้แค้นอะไรเงี้ยมันยังไม่มีเลยตัวละคร เอส เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เพื่อให้หลงรักในตัวละครตัวนี้แล้วคนที่มาฆ่าตัวละครตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวละครที่คนทั้งแฟนคลับทั้งลูฟี่อ่ะจะเกลียดที่สุดอ่ะมันจะกลายเป็นแบบว่าการสร้าง last boss อ่ะอาคาอินุหรือคนที่เกี่ยวข้องคนที่จับมาอย่างหนวดดำไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็น last boss ไอ้สองตัวเนี้ยบางคนอาจจะพูดว่าเอาเอสไอ้เหี้ยถ้าจะแค่สร้าง last boss ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ต้องตายก็ได้นี่แค่เอาออกมาคือแบบมันแบบมันยังไม่เข้าถึงพอไงมันยังไม่เข้าถึงแก่นอะแบบว่าไอ้เหี้ยแบบเจอแล้วแบบกูต้องฆ่ามึงให้ได้แบบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูอยากซัดมึงเงี้ย
เออเจออยากซัดมึงแบบมึงลองคิดดูไอ้เหี้ยแบบตัวละครที่มึงรักมากๆอย่างเอสมาตายเพราะไอ้เหี้ยสองตัวนี้แล้วถ้าในอนาคตอะลูฟี่แก้แค้นได้หรือลูฟี่อันนี้ได้คือแบบไอ้เหี้ยมันจะเป็นบทที่แบบอินมากๆแล้วแบบไอ้เหี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากอะมึงเข้าใจไหมที่แบบแค้นมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแล้วคือแบบไอ้เหี้ยได้แก้แค้นได้มันมันจะกลายเป็นไอ้สองตัวนี้มันจะกลายเป็น last boss ที่ลูฟี่แม่งแค้นจริงๆ
เพราะว่าปั้นทั้งสองตัวนี้ไปเป็นแบบระดับบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นอ่ะอีกคนก็สี่จักรพรรดิอีกคนก็จอมพลอย่างเงี้ย
เออ เออมันเป็นสองคนที่ลูฟี่มันต้องตบไงไม่งั้นคือแบบไอ้เหี้ยแค่อยากเป็นราชาโจรสลัดอย่างเงี้ยแล้วเออตัวร้ายตัวสุดท้ายมันเป็นตัวอะไรก็ได้อย่างเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยสู้ให้ชนะเป็นพออย่างงี้แต่ว่าแรงจูงใจในการสู้แค่แบบอยากเป็นราชาโจรสลัดงี้คือแบบถ้าเพิ่มแรงจูงใจในการสู้ไปอีกอันหนึ่งเงี้ยอย่างเรื่องของ เอส อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแบบมันจะกลายเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วถ้ารวมกับอันอันแรกที่กูมาพูดไว้มันก็จะกลายเป็นบทสรุปเออไม่ใช่มันก็จะกลายเป็นการสร้างตัวร้ายการการสร้าง last boss ที่เจ๋งที่สุดกับผลักดันให้ลูฟี่เนี่ยกลายเป็นราชาโจรสลัดได้จริงๆเนี่ยนี่ก็ความคิดของกู
เออความคิดเข้าท่าดีฮะ
ใช่กูว่างไงไอ้เหี้ยนั่งคิด <laughs> ไอ้สัตว์แม่ง
จบยัง
ก็ก็จบแล้วไง
มึงจะตัดจบงี้เลยเหรอ
ก็ก็จบแล้วมึงจะให้กูพูดเหี้ยอะไรอีกอะ
มึงพูดอะไรหน่อยก็ได้มึงพูดเออฝากติดตาม
เอางี้คือแบบตอนนี้ก็ถึง ห้าพัน ผู้ติดตามแล้วนะครับใน Facebook เฉพาะ Facebook นะเฉพาะ Facebook Fanpage อะคือแต่ใน Youube กูเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งจะในใน Youube Fanpage กูเพิ่งจะไอ้เหี้ยพันห้าเองคือแบบพวกมึงไม่คิดจะกดเข้าลิงก์กันหน่อยอะไอ้เหี้ยแบบลิงก์ก็มีให้พวกมึงทุกคลิปเลยนะขี้เกียจกันไปเปล่าคือแบบไอ้เหี้ยสนับสนุนกูหน่อยก็ได้คือไอ้เหี้ยกูรู้นะคลิปมันก็คลิปวิจารณ์บ่นอะไรอย่างงี้มันก็ยังมีแค่แปดคลิปเงี้ยแต่คือแบบตั้งแต่แรกที่กูทำมาเหี้ยใน Youube อ่ะก็มีคลิปวาดรูปไอ้เหี้ยตั้งแต่ตอนกูสมัยมัธยมตอนเด็กๆมีให้พวกมึงดูค่อนข้างอีกจะเยอะนะเว้ยคือแบบเออไปดูดูไปแบบคอมเมนต์ให้กูชื่นใจหน่อยก็ได้คือโอ้โหตอนนี้ก็เริ่มอยากจะกลับมาวาดรูปแล้ว <laughs> คือไม่ได้วาดมานานมากอ่ะคือใครอยากจะให้วาดรูปตัวอะไรหรือสนใจจะให้วาดรูปอะไรก็สามารถขอกันมาได้นะครับและอีกอย่างไอ้เหี้ยกูอยากทำ คิว แอนด์ เอ ว่ะ
จัดดิ
เอองั้นเอาคลิปนี้เลยละกันคืออยากกูอยากทำถามตอบมานานแล้วไอ้เหี้ย ห้าพัน ผู้ติดตามในแฟนเพจแล้วไงเออกูก็อยากถามความรู้สึกหลายๆคนหรือว่าอยากถามอะไรถามอะไรมาก็ได้คือแบบก่อนที่จะคอมเมนต์ก็แบบพิมพ์ไว้ก่อนว่า คิว แอนด์ เอ แล้วคือแบบเออหลังจากนั้นจะถามอะไรก็ถามมาจะถามเรื่องอันนี้ไม่ถามอะไรก็
เกี่ยวกับอนิเมะเกี่ยวกับ
เออถามอนิเมะเกี่ยวกับอะไรก็ได้
ความคิดเห็นว่ากู
เออ
สำหรับเรื่องนี้นี้เป็นไง
อืมแบบถามมาได้นะคือแบบบางบางหัวข้อบางคลิปที่แม่งขอกันเข้ามาก็มันมันยังไม่พอมันยังไม่พอให้แบบผู้กูเอามาทำคลิปเป็นคลิปนึงอ่ะคือแบบจะมาพูดเปล่าเปล่าเปล่าแล้วคือแบบจบเลยอย่างงี้มันก็ได้อ่ะคือแบบคลิปเอสเนี่ยก็คือแบบกูไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรกูมาพูดนะเนี่ยคือที่จริงอ่ะถ้ากูจะพูดจริงๆอ่ะหนึ่งนาทีก็ได้แล้วแต่กูแบบยืดเยื้อไงให้พวกมึงฟังมาได้สักประมาณสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยกูว่าแบบพูดใส่นงใส่น้ำอะไรไปเลยทั้งๆที่เนื้อมีแค่หน่อยเดียวอะไรเงี้ยเออ คิว แอนด์ เอ กันเข้ามาเออถามกันเข้ามานะครับถ้าคือแบบเดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบคำถามแบบบางคำถามที่มันเอามาทำเป็นคลิปไม่ได้จริงๆอ่ะอย่างเช่นคนที่แบบถามเข้ามาว่าอาชีพกระจอกแล้วไงยังไงเข้าเทพนั่นนะบอกว่าให้ทำไซตามะภาคสองบ้างอะไรอย่างงี้แต่คือแบบถ้าจะให้พูดอ่ะมันก็ยังไม่ไม่สามารถทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งได้อยู่ดีเพราะว่าไซตามะภาคสองไอ้เหี้ยมันก็ถือว่าเป็นมันก็ถือว่าดีนะไอ้เหี้ยฉากต่อสู้มันก็ได้นะแต่คือแบบไอ้พูดจริงๆภาคหนึ่งมันทำไว้ดีเกินไปเฉยๆภาคสองคนก็เลยดูแบบไอ้เหี้ยแม่งไม่ถึงว่ะอะไรขนาดเนี้ยถ้าดูดีมันก็เป็นการ์ตูนที่มีคุณภาพเรื่องนึงอะแต่แค่ว่าแบบภาคหนึ่งอะมันทำไว้ดีเกินไปอะภาคสองมันเลยมาถูกบังไว้เฉยๆเออก็แค่นี้แหละไอ้เหี้ยพวกมึงก็ถามถามมันเข้ามาแล้วกันกดไปดูช่อง Youube กูด้วยไอ้เหี้ย
ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะจ๊ะ
เออแชร์ก็แบบแชร์เข้ากลุ่มอะให้คนเขาเห็นเยอะๆไอ้สัสมันโคตรหน้าด้านเลยไอ้เหี้ย <laughs>
<laughs>
雨上がりの空を仰ぐたび、泣き虫だった頃の。